ครับหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยครับผม วิถีชนคนเฝ้าสวนครับ วันนี้พอ ทำคลิปนะครับที่ริมบางเสร็จเดินลงมานะครับก็ โชคดีเลยนะครับผม เจอนี่ครับ นี่ครับนี่นี่นี่ เห็ดโคนนะ แต่ว่าที่สุราษฎร์เขาเรียกว่าเห็ดจูน หาไป นี่นี่นี่นะครับนี่ งอกหลายดอกอยู่นะครับ ผมก็เลยต้องไปเอาขากล้องมานะครับ นี่ หาหาไม่รู้หาหายังไม่รู้เลยออกเร็ว นี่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 นะครับ โอ้ เยอะนะครับงอกใช้ได้อยู่เดี๋ยวผมจะเก็บนะครับเดี๋ยวจะเก็บ ก็รู้สึกว่าจะเป็น เอ่อครั้งแรกนะครับที่ที่งอกบริเวณตรงนี้นะครับผม นี่นี่ได้ทักสิบดอก ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับนี่นี่ นะครับผม นี่หน่อหน่อไม้ผมผมปลูกเองนะครับนี่ หน่อไผ่ไผ่หวาน โอ้ทางนู้นก็มี นี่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 นะครับที่ใต้ ข้างโคนโคนปาล์มนะครับ โอเคแล้ววันนี้ถือว่าโชคดีแล้วนะครับเมื่อวานผมเก็บเห็ดไอ้นู่นนะครับเห็ดเอ่อ เห็ดเห็ดขาว วันนี้ได้ ได้เห็ดจูนนะครับก็สุดยอดมากนะครับอร่อยกว่าเห็ดเห็ดโคนนะครับนี่เห็ดโคนที่ดอกขาวๆนะครับเห็ดนี่อร่อยกว่าเยอะ นะครับนี่ ปี ปีนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ผม <laughs> มีโอกาสได้เก็บเห็ด นะครับผม นี่เห็ด จะกินได้หรือไม่ได้นะครับถ้าหากว่ามีแมงนะครับจะตอมอย่างนี้นะครับผม แสดงว่าโอเคเห็ดนั้นเรากินได้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปเก็บเห็ดแป๊บนึงนะครับผมไปเอาตะกร้ามาด้วย โชคดีมาก เรากำลังกิน ดอกกำลังกินพอดีนะครับเนี่ย นี่นะครับต้นมันนี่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 ครับผม ยังมีอีกยังมีอีก ก็นี่นะครับผม เห็ดจูนนะ หรือว่าเห็ดโคนนั่นแหละครับเห็ดปลวกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสุราษฎร์เขาเรียกว่า เห็ดเห็ดจูนนะครับ ก็โอเคนะครับถือว่า โชคดีแล้วนะครับที่ มีโอกาสได้ ได้กินแล้วนะครับ ปีนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยนะครับวิถีชนคนเฝ้าสวน นะครับถ้าหากว่าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วย กดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมเดี๋ยว ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเพราะว่าแบตผมนนท่าจะหมดด้วยนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ เห็ดโคนนะ จูนนะจูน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  นี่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 ครับผม ถือว่าโอเคแล้วนะครับนี่ โชคดีแล้ว ครั้งแรกจริงๆฮะที่ว่างอกตรงนี้นะครับที่ผมมีโอกาสได้เห็น นะครับเดี๋ยวก็คงจะงอกอีกนะครับปีต่อๆไป เห็ดเห็ด ขอบคุณและสวัสดีนะครับ